ยังติดอยู่ครับที่คิมตยอน บูเอโนมีโอกาสซัดซ้ายแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับจังหวะยิงครั้งแรกของ Vitor Bueno แล้วโอ้โหยิงเข้าไปยังสุดสวยครับ
โอ้ลูกนี้ใบไม้ร่วงเลยครับ จังหวะจับขวาดีดซ้ายแล้วมันไซด์ก้อยเช็ดคานเข้าประตูครับ
คือดูไกลๆเนี่ยเหมือนลูกไม่มีอะไรนะครับดีลูกนี้คือมันติดไซด์แล้วมันม้วนลงครับ ลูกนี้จะเกี่ยวไว้ไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรครับแทงช่องมาลูกนี้เน่งๆแล้วป้ายไม้เรียบร้อยครับ โอ้โหอย่าบอกว่าลงมาเป็น super sub อีกหนึ่งคนนะครับ
โอ้
Masaya Shibayama ครับ
ดูครับแทงมาในหลุดทั้งแผงครับจับเสร็จดีดลูกนี้เป้ากิวพยายามเซฟแต่เอาไม่อยู่ครับ โอ้ดีดลูกนี้เข้าไปครับ 2-0 ของเซเรโซแล้วมาจาก2 super sub เลยครับโอ้โหวันนี้
สองตัวสำรองเลยครับวันนี้